สินนะครับ เปิดเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 8 เดือนนะครับ เดือน 8 ดอกเบี้ยจัดเต็มให้ดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.55% ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยมัน 1.32% ต่อปี แต่เทียบเท่านะ ก็คือใครสนใจนะครับ อยากจะฝากนะก็ลองดูรายละเอียดของธนาคารออมสินดูครับ เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทเองนะครับ 2 บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนะครับ 3 นิติบุคคลทุกประเภทนะครับ 4 บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุดนั่นเองนะครับ การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทนนะครับ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.32 ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.55 ต่อปีนะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2566 นะครับนี้นะ ก็คือจริงๆเปิดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วล่ะนะครับ ไล่มา เงื่อนไขการถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 8 เดือนตั้งแต่วันที่ฝากนะครับจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยเผื่อเรียก ภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลหักหน้าที่จ่ายนะครับ ตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับดอกเบี้ยนะครับ เมื่อฝากครบ 8 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก แล้วก็จะโอนดอกเบี้ยหรือยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน ที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้เพราะนั้นนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เลยนะครับ ได้รับอัตราดอกเบี้ยอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนจากการขอขอบคุณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับ และข้อมูลจาก www.gsb.or.th นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือ 1115 นะครับ หรือโทรศัพท์ 022998000 ก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ แล้วก็ ถ้ารอบหน้ามีบัญชีเงินฝากน่าสนใจอีกนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบนโมบายแบงกิ้งให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและ3เรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ 1. เมื่อถูกหลอกหรือมีเหตุสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อให้รีบดำเนินการดังต่อไปนี้เช่นกรณีหลอกลวง call center หรือแอปดูดเงินต่างๆนะครับ 1. แจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุฮอตไลน์หรือที่สาขาเพื่อให้ระงับเหตุชั่วคราว ช่วยตัดตอนเส้นทางทางการเงินได้นะครับ 2. แจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วผ่านออนไลน์หรือท้องที่ใดก็ได้นะครับเพราะธนาคารระงับธุรกรรมชั่วคราวได้ไม่เกิน 72 ชั่วโมงโดยตำรวจจะแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อระงับธุรกรรมต่อไปก็จะช่วย เรียกว่า ระงับอย่างทันท่วงทีก่อนที่มันจะโอนเงินไปบัญชีม้า2ม้า3นะครับ2นะครับโทษบัญชีม้าและซิมม้าหนักขึ้นแล้วนะแค่โฆษณาซื้อขายก็ผิดแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่โดนหลอกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะไปเปิดบัญชีหรือยอมให้คนอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรหรือ e-wallet นะครับเป็นบัญชีม้าหรือให้คนอื่นใช้ยืมใช้ซิมโทรศัพท์เพื่อนำไปใช้ในการทำทุจริตหรือทำผิดกฎหมาย ต้องโทษหนักขึ้นนะครับจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ หรือใครโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อขายนะเป็นหน้าม้าซื้อขายบัญชีม้าหรือซิมโทรศัพท์จำคุก 2-5 ปีและปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเรียกว่าโทษหนักขึ้น 3 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้นะครับหน่วยงานสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อใช้ในการสืบสวนสอบสวนและป้องกันธนาคารนะครับแชร์ข้อมูลการทุจริตระหว่างกันโดยไม่ติด PDPA นะครับผลที่คาดว่าก็จะช่วยลดบัญชีม้าป้องกันและก็จำกัดความเสียหายได้ตำรวจ DSI ปปง และหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตนะครับตำรวจ DSI ปปง ได้รับแจ้งข้อมูลทุจริตที่แลกเปลี่ยนกันได้นะครับช่วยเหลือให้รวดเร็วนะผลที่คาดว่าก็จะทำให้รวดเร็วขึ้นติดตามผู้ลงโทษ ผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์โทรคมนาคมนะครับเปิดเผยและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันหรือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานนะครับตำรวจ DSI ปปง ช่วยลดจำนวนซิมม้านะครับซิมที่มิจฉาชีพเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับไปเปิดแล้วก็ใช้ในทางที่ผิดป้องกันมิจฉาชีพการ เข้าถึงประชาชนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นมาตรการที่ดีอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยป้องกันนะก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยและใครมีเรื่องราวอะไรต่างๆอยากจะให้แชร์นะครับยินดีเสมอมานะครับเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีหุ้นกู้ต่างๆนะครับผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับทุกท่านจะได้ ทำความเข้าใจแล้วก็รู้ ทุกข่าวสารนะครับที่ ทุกข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วที่สุดนะครับผมจะเล่าและออกคลิปทุกๆวันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ